โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมไฮ
ไฮนี่ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ภาษาของวัยรุ่น ภาคที่สอง
ฮะ อะไรนะ
ภาษาของวัยรุ่น ภาคที่สอง วันนี้เรามี ยี่สิบ คำตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ชมครับ
ยี่สิบคำนะจ๊ะ
คำที่หนึ่ง
เฮ้ยแกร แกรว่าปะ แกรคิดเหมือนฉันปะ ฉันคิดแบบแกรแหละ
แกร แปลว่า แก ใช้เรียกบุคคลที่สองที่เราคุยด้วย คำที่สอง
จีจีแก จีจี ที่ฉันพูดไปอะแก มันเป็นเรื่องจริง จีจี
จีจี แปลว่า จริงๆ ใช้เน้นย้ำคำพูดที่ตนเองพูด คำที่สาม
แกโกรธฉันเหรอ ฉันขออภัยนะ ขออภัยนะ ฉันขออภัยนะ
ขออำไพ แปลว่า ขออภัย คำที่สี่
โอเค เจอกันนะ เจอกันที่เดิม เจอกัน บาย
แจกัน แปลว่า เจอกัน คำที่ห้า
คนสวยอย่างฉันนะ ธรรมดาที่ผู้ชายจะมาแอบรักแอบชอบ มันเป็นธรรมดา ธรรมดาอย่ะ
ธรรมดา แปลว่า ธรรมดา คำที่หก
ลาก่อย เจอกัน เจอกัน ลาก่อย
ลาก่อย แปลว่า ลาก่อน คำที่เจ็ด
แล้วที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร แกบอกฉันมาสิว่ามันคืออะไร มันคืออะไร
คือระ แปลว่า คืออะไร คำนี้ใช้ในกรณีที่ถาม คำที่แปด
อุ้ยลูกหมาน่ารักจังเลยอ่ะ น้องน่าเอ็นซูน่าเอ็นซูน่าเอ็นซูที่สุดเลยอ่ะ มาหาแม่สิลูก
เอ็นซู แปลว่า เอ็นดู คำที่เก้า
บอกมาว่าทำไม ทำไมทำแบบนี้ ทำไม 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 ทำไม
ทำไม แปลว่า ทำไม คำที่สิบ โอ้โห
ไรแว ไม่น่าทำเงี้ย ไรแว
ไรแว้ แปลว่า อะไรวะ ใช้ในกรณีที่เพื่อนถามกันว่าสิ่งนั้นคืออะไร
ไรแว
คำที่สิบเอ็ด
โอ้ย เพจ เพจมาก โอ้เพจ เพจอะไรเพจขนาดนี้ เพช
เพจแปลว่า เผ็ด คำที่ สิบสอง
อุ้ย ตะเตือนไต ตะเตือนไตจังเลย ตะเตือนไต
ตะเตือนไต แปลว่า สะเทือนใจ คำที่ สิบสาม
โอ้ยทำไมหล่อจังเลยอ่ะจ้อนะจ้อนะ จ้อนะ คุณนั่นแหละจ้อนะ
เจาะแนะ แปลว่า จีบหน่อยนะ คำที่ สิบสี่ อุตะ อุตะ อุ้ยทำไมแต่งตัวแบบเนี้ยโป๊ไปนะเนี่ย อุตะ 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 แปลว่า อุ๊ยตาย ใช้ในกรณีที่ตกใจ คำที่ สิบห้า
ฉันว่าฉันจะไปเกาหลี อันนะ ฉันจะไปหาพี่ยุงวันเบนแหละ
อันนะ อ้าว อะนะ แปลว่า ตอบรับ ตกลง คำที่ สิบหก ตู้หู โอ้ เลิศมาก ตู้หู ตู้หู แปลว่า อู้หู คำที่ สิบเจ็ด เย็ด เป็นไปได้ยังไงอ่ะ เย็ด เย็ด แปลว่า ไม่น่าเชื่อ ใช้ในกรณีที่ตกใจสิ่งหนึ่งและไม่เชื่อสิ่งนั้น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คำที่ สิบแปด
หืมฉันว่าการแต่งตัวแกวันเนี้ยมันปังมากเลยนะหุยปังอ่ะปังแบบปังมากเหมือนฉันเลยอ่ะปังอ่ะปังมากหุยปังอ่ะ
ปังมาก แปลว่า เลิศ หรู อลังการ จัดหนักจัดเต็ม คำที่ สิบเก้า
เอาที่สบายใจเลย เอาเลยเอาที่สบายใจเลยเอาที่สบายใจเลยค่ะ
เอาที่สบายใจ แปลได้ตรงตัวเลย หรืออาจจะแปลว่า แล้วแต่เลย เอาที่พอใจ ใช้ในกรณีที่ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วแต่คุณเลย และคำที่ ยี่สิบ
หูยขนาดนั้นเลยเหรอ
หูย
ไม่จริงมั้ง
หูย หูย แปลว่า ตกใจ ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้อย่างไร ใช้ในกรณีที่เห็นสิ่งที่ดี เราชอบ เรารัก และเราอยากได้ หูย สำหรับวันนี้ ผม ไฮ
ไฮนี่ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ